สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช 2562 นะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ค่ะ ผู้ที่เกิดลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะทีนี้เนี่ยที่คลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็มีพูดถึงเรื่องของดวงดาวไปแล้วนะ โดยเฉพาะ ราศีกันย์เนี่ยนะคะพระเกศเข้ามาทับลัคนานะคะ เวลาที่พระเกศเข้ามาทับลัคนาเนี่ยช่วงเนี้ยชาวราศีกันย์ก็จะ มีเรื่องเกี่ยวกับ sixth sense ดีลางสังหรณ์แรงนะเกตเนี่ย9นี่เขาเรียกว่าเป็นเลขเทวดาเลขหนึ่งนะเป็นเลขเกี่ยวกับ sixth sense ลางสังหรณ์เป็นเลขเกี่ยวกับจิตวิญญาณแต่ว่าพระเกศก็ให้ความคุ้มครองดวงชะตานะคะเวลาที่พระเกศเข้ามาทับลัคนาเขาก็บอกว่าส่งผลให้แคล้วคลาดนะคะจะเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะทีนี้ ในครั้งนี้เราจะไม่พูดเรื่องดวงดาวอะไรกันเยอะเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เท้าความไปว่าพระเกศทับลัคเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีเดทนี่จริงๆแล้วเป็นมฤตยูนะต้อง มาอยู่เป็นสิ่งที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องเผชิญจะต้องไปเจอนะคะ เหมือนกับชาวราศีกันเนี่ยจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะเดทนี่มันก็หมายถึงเรื่องจบจากตายใช่ไหมสิ้นซากกันไป Judgment เนี่ยตายแล้วไปไหนตายแล้วขึ้นสวรรค์นะไปพักไปJudgment เนี่ยมันเป็นภาพที่เล่าเรื่องว่าศพเนี่ยขึ้นไปกอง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 เนี่ยรวมกันอยู่ในดินแดนหนึ่ง เพื่อรอ วันพิพากษาว่าใครจะได้ไปภพภูมิไหนนะคะก็ แปลเอาแปลเป็นภาษาชาวบ้านเลยก็คือชาวราศีกันย์จะได้พบความเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนอาจจะได้ย้ายออกจากงานนะอาจจะได้ไปเริ่มต้นใหม่นะสัปดาห์นี้นะคะอาจจะต้อง มาจบมาเคลียร์โปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของ เป็นเทอมสั้นๆนะคะก็จะต้องรื้อต้องจบต้องเก็บข้าวเก็บของบางคนย้ายบ้านนะคะย้ายบ้านก็เก็บของแพ็ค ใส่กระเป๋านะคะเอาไปย้ายไปไว้อีกที่หนึ่งนะคะอำลาลาจากสถานที่ที่หนึ่งไปหรือจบโปรเจกต์ไปนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่า จบแล้วแล้วไปไหนก็ต้องวางแผนค่ะเกี่ยวกับการจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าเขามีข่าวดีอยู่เห็นไหม ไอการจบครั้งนี้ไม่ได้เป็นการจบแบบ ความซวยมาเยือนอะไรแบบนั้นนะเพราะว่าข้างหลังเขามีนี่เห็นไหมเขามีหนึ่งถ้วยอยู่นะคะแต่ตัวเขาเองเขาอาจจะ เครียดกุ้มๆอาจจะแบบหยุดพักไม่ได้เอ้ยต้องมีไฟต้องเดินทางต้อง connection ต้อง ติดต่อนะคะธุระปะปังเพราะตัวเองเองอ่ะกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะพอดีมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งใหญ่นิดนึงตัวเองกลัวนะก็เลยต้องแบบ มีความฟุ้งซ่านอยู่สักหน่อยนะคะก็ถือดาบนะทะลุทะลวงไปนะออกไปรบนะคะดีแล้วดีแล้วเพราะว่า อัศวินดาบจริงๆมันก็มีข้อดีนะคือมีแรงใจมีความขยันตั้งหน้าตั้งตาฝ่าฟันไปเนี่ยคือสิ่งที่ ชาวราศีกันเนี่ย ในรอบสัปดาห์นี้เขาจะเป็นและเขาก็จะทำนะคะเราจะเห็นว่าในไพ่ภาพความคิดความต้องการความหวังของเขาเนี่ยยังมีไพ่สองไม้เท้าอยู่ สองไม้เท้าก็คือการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ connection นะคะการติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะชาวราศีกันนี่พูดถึงเรื่องการงานนะ คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะเปลี่ยนตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็ใช้งานเกี่ยวกับโลกโซเชียลเนี่ยให้มันเป็นเครื่องมือเพื่อประโยชน์ของเราให้มากไม่รู้อะไรลงไปรู้ลงไปศึกษานะคะทั้งกลไกในเรื่องของ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะนี่คือเนื้องานเนาะที่พอเวลาเราดูหน้าไพ่ออกมาแล้วประมาณเนี้ยเราเป็นอย่างเงี้ยหรือมิเช่นนั้นชาวราศีกันบอกว่า ผลพลอยได้การงานอะไรทุกวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโซเชียลเลยค่ะอาจารย์แต่ว่าพอดีว่าเป็นแม่ค้านะไม่ได้เป็นแม่ค้าแล้วมีหน้าร้านจริงๆอยู่ไม่ได้มีหน้าร้านออนไลน์ก็แนะนำนะว่าควรจะค่อยๆเริ่มขยับขยายอีกช่องทางหนึ่ง ในออนไลน์ไปด้วยนะคะในโลกโซเชียลไปด้วยหรือถ้าไม่เอาจริงๆไม่อยากเริ่มต้นจริงๆคุณจะได้จับ เป็นแม่ค้าแบบ2แผงอะ ทำธุรกิจค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะต่อให้คนเป็นเซลล์ก็เหอะก็ได้จับงาน2อย่างทำงาน2แบบทำงาน2อย่างทำงาน2โลกอ่ะเขาบอกว่างานงานหนึ่งเนี่ย มันมั่นคงแล้วมันทำได้อยู่มือแล้วคุณมีฝีมือพอตัวแล้วแล้วคุณกำลังจะก้าวไปสู่อีกงานหนึ่งนะคะซึ่งบางทีเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง เป็น เพื่อที่จะรันงานออกไปให้มันลุล่วงนะบรรลุเป้าหมายนะคะ เราจะเห็นได้ว่าไพ่เงินเนี่ยมันไม่สวยแต่มันก็ไม่ได้แย่หรอก จริงๆแล้วเนี่ยคุณ มีเงินก้อนที่คุณกำลังนึกถึงคิดถึงอยู่นะคะ ว่าคุณจะ เอามันไปจัดการยังไง บางทีอาจจะเป็นเงินเก็บนะคะ แล้วจริงๆแล้วช่วงนี้ชาวราศีกันเองเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินอาจจะต้องไปไขเอาก๊อกเงินเก็บ ออกมาใช้บ้างนะคะ เพราะว่า เวลาที่แฮงแมนมันมาประกบเนี่ยมันจะเริ่มแบบมีความเครียด มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรากังวลน่ะเกี่ยวกับเรื่องสภาพความเป็นอยู่บุตรบริวารนะคะ คนรอบๆตัวนะคะ หรือเงินเก็บของเรานะคะ บางทีเนี่ยพอเวลาไปกระทบเงินเก็บเขาหน่อยเริ่มเครียดแล้ว เอ้ยเราก็คนที่เขาบริหารงานมาบริหารเงินมาดีอะนะคะ ดีมาตลอดเลย ก็จะเริ่มเครียดในลักษณะว่ามันไปกระทบกับก๊อกสองก๊อกเงินเก็บเรานะคะ ทีนี้คนที่บริหารเงินมาไม่ดี อันนั้นต้องได้รับผลของกรรมนั้นไปนะคะ ก็ต้องควักเอาเงินกะว่าจะเก็บก็เก็บไม่อยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ดีสิ่งที่คุณมีความสุขในช่วงนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้เวลากับครอบครัวให้มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ บางบ้านเนี่ยมีผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่นะ ก็ ดูแลสักนิดหนึ่งใช้คำนี้ดีกว่าดูแลสักนิดหนึ่งเราไม่ได้บอกว่าจะเป็นอะไรนะคะ เพราะว่า ถ้าได้ไปร่วมงานอวมงคล งานศพก็ดีนะคะ หรือพบเรื่องตื่นเต้นเฉียดตายอะไรไปบ้างให้เลือดตกยางออกนิดๆก็ดีก็ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องถือว่าเป็นดวงซวยอะไรแบบนั้นนะคะ ให้ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะคะ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของผู้ใหญ่ในบ้านเรานะคะ คิดว่าเจ็บป่วยเป็นอะไรก็หายนะไม่น่าตกใจอะไรหรอก บอกว่าดูแล้วเกินมาพูดซะน่ากลัวเชียวอะไรเงี้ยทำให้วิตกกังวลเกี่ยวกับ อาการของญาติผู้ใหญ่ แต่ว่า judgment เนี่ยคือศพในโรงเนี่ยพอเวลาลุกขึ้นมาฟังคำพิพากษาเนี่ยดูแล้วเดทไพ่เดทมันปะทะตัวมันน่ากลัวก็จริงนะ แต่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษาหายนะ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็อาจจะได้ยินข่าวไม่ค่อยดีสักนิดนึง อาจจะได้ไปร่วมงานศพนะคะ ยิ่งได้ร่วมงานศพได้ทำบุญลงศพนะคะ ทำบุญ อะไรที่เกี่ยวกับความตายอย่างเงี้ยจะดีนะคะ ก็ให้ร่วมให้ช่วยกันไป หรือไม่มีโอกาสได้ไปงานศพเลย ให้ชาวราศีกันย์ ทำบุญเกี่ยวกับเลือดเนื้อแล้วก็ชีวิตนะคะ บริจาคเลือดให้สภากาชาดนะคะ หรือทำบุญ เป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นะคะ สมทบทุนกันไปให้กับโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าทำบุญกับ เรื่องของถิ่นทุรกันดารนะคะ อย่างนี้ก็ดีค่ะ เราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ญาติผู้ใหญ่อาจจะ เราอาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่อาจจะนำเรื่องวุ่นๆมาให้ในขณะเดียวกันนั้นนะคะในขณะเดียวกันนั้นเราก็ได้ รับความรักความเอ็นดูการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ไปด้วยในคราวเดียวกัน ในคราวเดียวกันนะคะเรื่องมิตรภาพคนรอบข้างดีค่ะดีจนเรียกว่าถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณพบ ชาวราศีกันนะแนะนำว่าถ้าพบสถานการณ์ที่เป็นเดทขึ้นมาเมื่อไหร่พบสถานการณ์ที่คุณไปไม่เป็นติดขัดนึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ขอคำปรึกษาคนรอบๆข้างเนี่ยเขายินดีที่จะแชร์จะช่วยเหลือนะคะยินดีที่จะหยิบยื่นมิตรภาพให้คุณหมดทุกๆคนแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคนที่คุณคบ อาจจะไม่ได้มีเงินทองมากนะแต่เป็นเรื่องของกำลังใจเป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจอะไรกันนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังมีไพ่ความสุขเต็มที่เต็มเปี่ยมปรากฏอยู่ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้จะใช้จ่ายมากไปสักหน่อยนะคะก็คิดว่าคุณเอาตัวรอดได้แล้วก็ถ้าหากว่าใช้จ่ายไปเพื่อญาติเพื่อธุระเพื่อช่วยเหลือหรือแบ่งปันคนอื่นๆในรอบสัปดาห์นี้มีโอกาสก็ให้รีบทำนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเราเวลาที่เราเป็นฝ่ายให้เราจะรู้สึกว่าเรา โอเคขึ้นเสมอนะจะรู้สึกดีกว่าเวลาที่เป็นฝ่ายรับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคุณเนี่ยยังมีกำลังพอที่จะช่วยคนอื่นได้เล็กๆน้อยๆก็เจียดไปก็ช่วยไปอันนี้มันแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละบุคคลนะว่าจะช่วยได้เท่าไหร่มาพูดถึงเรื่องความรักบ้าง ความรักเนี่ยถ้าเกิดว่าชาวราศีกันที่เป็นโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เลิกลาหย่าร้างกับคนที่ เราคิดเอาไว้อะว่า เราคิดเอาไว้ว่ามันสุดทางมันจบมันเคลียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนโสดพูดอย่างนี้แล้วกันคนโสดที่เพิ่งบาดเจ็บเลิกลาหย่าร้างไปเคลียร์จบไปแล้วเนี่ยจะได้พบรักใหม่ค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วตามดวงนะตามดาวต่างๆมันก็เรียงกันค่อนข้างดีด้วยนะคะมีพุธมีศุกร์เลขสวยๆนะก็จะได้พบมิตรภาพดีๆพบมิตรแท้ที่จริงใจแล้วก็ได้พบคู่ได้พบความรักนะคะแถมข้างหน้าเนี่ยอนาคตยังมีอัศวินถือถ้วยมาด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ ตกพุ่มไม้มานะคะแล้วยังอยู่ครองตัวอยู่ในสถานะม่ายก็ดีหรือเป็นโสดก็ดีก็จะได้พบรักครั้งใหม่นะคะเป็นความรักที่จริงใจนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเลือกคนนี้เข้ามาเป็นคู่รักคู่ครองเนี่ยผู้ชายที่ถือถ้วยมาให้เนี่ย ถ้าไม่เลือกคนนี้เป็นคู่รักคู่ครองก็แปลความสัมพันธ์ให้เป็น เรื่องของความรักแบบเป็นมิตรภาพแบบเพื่อนกันก็สามารถทำได้อยู่ก็ยังคงรักษามิตรภาพได้นะคะ ทีนี้ เรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะคะแน่นอนว่าเวลาที่แฮงแมนขึ้นนะแล้วก็ดูภาพไพ่ก็เครียดด้วยเนาะสภาพเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยจะบอกว่า แฮงแมนส่วนใหญ่มันจะปวดหัวแบบเป็นไมเกรนอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยการทำงานหนักแล้วต้องการที่จะพักผ่อน การทำงานหนักในจุดกล้ามเนื้อจุดเดิมซ้ำๆซ้ำๆกันนะคะจะทำให้เกิดออฟฟิศซินโดรมได้นะคะก็ดูแลเรื่องพวกนี้จริงๆออฟฟิศซินโดรมมันจะชอบมาพร้อมกับไมเกรนนะมันจะใกล้ๆกันนะคะมาด้วยกันอยู่แล้วนะคะก็ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะคลิปนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตานะคะชาวราศีกันย์ค่ะถ้าเกิดว่าอยากที่จะดูลึกขึ้นไปอีกแล้วพอมีกำลังทรัพย์นะก็มาติดต่อกันที่ ID Line นะ Emmy Beauty นะคะแต่ว่าใครที่ เหลือมีคำถามอยู่แค่คำถาม2คำถามอยากจะดูดวงฟรีนะคะก็ไปกดติดตามไว้ที่เพจทิพวรีราชินีพระจันทร์นะคะสำหรับในคลิปนี้ลาชาวราศีกันย์ไปก่อนขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนทุกท่านมีความสุขโชคดีสวัสดีค่ะ